สวัสดีครับ มาพบกันเป็นหนึ่งคลิปครับ จากเดิมที่ผมทำรถคันสีน้ำเงินตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า กรกฎาคมแล้วนะครับ ก็ผ่านไปจะเกือบเดือนนะครับ ที่ตั้งไว้ สามสิบ วันนะครับ วันนี้ก็มาไล่เกี่ยวกับสายไฟครับ ระบบไฟของตัวรถนั่นเอง เดี๋ยววันนี้จะมาลองเทสดู มาดูครับ ไฟนะครับ เรือนไมล์นะครับ ติดนะ ที่เป็นเกียร์ว่างนะครับ เดี๋ยวลองมาเทสไฟเลี้ยวด้านซ้ายครับ ไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ ติดนะครับทั้งเรือนไมล์แล้วก็ไฟด้านหน้านะครับ มาดูช่วงด้านหลังไฟหลังนะครับ ไฟเลี้ยวหลัง ติดนะนะครับ สว่างเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟเลี้ยวด้านขวาครับ ตรงเรือนไมล์ติด ด้านหน้าครับ โอ้โห ติดสว่างไสวเลยทีเดียวครับ มาดูด้านท้ายครับ ติดนะครับ ผมใช้แบตเตอรี่เป็นหกโวลต์นะครับ ยังไม่ได้มีการแปลงเป็น สิบสอง โอเคครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดปกติเลย มาดูไฟเบรกหน้าครับ ติดนะครับ ปกติเลยครับ สว่างเลยทีเดียว ไม่มีปัญหานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ครับว่าจะมาเทสครับตัวไฟเกียร์กันบ้างครับ ว่าตรงเรือนไมล์ติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาไล่ทีละเกียร์เลยทีเดียว เกียร์หนึ่งครับ พอมองเห็นนะครับ เกียร์สอง เกียร์สามครับ และสุดท้ายครับ เกียร์สี่นะครับ หรือ อี อาร์ นั่นเองครับ ก็ติดทุกเกียร์เลย โอเค เดี๋ยวผมถอนเกียร์นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าไฟมันส่องมาที่หน้าเรือนไมล์อาจจะมองไม่เห็นหน้าปัด โอเคครับ ติดทุกไฟนะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องสตาร์ทเครื่องก็คงต้องไปสตาร์ทช่วงเช้านะครับ ไฟหน้านะ ทุกอย่างก็น่าจะนะครับใกล้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตัวเครื่องเองก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอ run-in นะครับ อีกไม่กี่วันนี้ครับ รถก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ เพราะว่าอันนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สำหรับนะครับเจ้าตัว อาร์ ซี ที่ครั้งแรกนี่มาแต่โครงนะครับ ผมใช้เวลานะครับเกือบเดือนแล้ว ใกล้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะใส่ท่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเสร็จนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ